ค่ะสำหรับโครงการพลังพลเมืองเยาวชนสงขลานะคะ คือวิสัยทัศน์ใหญ่ของเราก็คือเราจะสร้างพื้นที่แห่งการเรียนรู้ให้เยาวชนจากเรื่องจริงชีวิตจริงที่นำไปสู่การมีทักษะชีวิต จิตสำนึกความเป็นพลเมืองที่รู้จักรากเหง้า มีความผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลง สื่อสารอย่างมีพลัง และมีส่วนร่วมในการพัฒนาบ้านเกิดอย่างยั่งยืนนะคะ แล้วก็ สิ่งที่เราจะทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาอย่างมีพลัง เราก็มี เพื่อนของเรานะคะ ที่เป็นเครือข่ายที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ง่าย แล้วก็มีความยั่งยืนมากขึ้นนะคะ โดยเรามองว่าพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ย เราจะมี เครือข่ายความสัมพันธ์ที่ มีเพื่อนๆเราที่คอยช่วยเหลือ ซึ่งมี จะช่วยเหมือนว่าช่วยสนับสนุนด้วยกันอย่างใกล้ชิดก็จะมีที่ว่าที่เป็นเครือข่ายในกลุ่มที่เป็นสีแดงนะคะ คือจะเครือข่ายเหล่านี้จะร่วมการคิดวางแผนปฏิบัติการ แล้วก็รับผลประโยชน์ร่วมกันกับเราอย่าง ทุกขั้นตอนนะคะ แล้วก็สำหรับสีน้ำเงินนี้จะเป็น กลุ่มเครือข่ายที่จะมาช่วยสนับสนุนเราช่วยขับเคลื่อนงานของเรา ในบางกิจกรรมนะคะ แต่ว่าอาจจะมีความถี่น้อยลง กว่าสีดำอะค่ะ ซึ่ง สิ่ง
หมายความว่าน้อยลงความถี่น้อยลงมากกว่าสีดำ
น้อยกว่า กับ
มากกว่า
สีน้ำเงินจะมีความถี่มากกว่าสีดำค่ะ <laughs> ขอโทษนะคะ ค่ะ แล้วก็เราก็ได้มองว่า ทีมโครงสร้างที่มีความสัมพันธ์กันและกันของโครงการเรานั้น โดยเฉพาะทีมที่เป็นสีแดงตะกี้นะคะ ที่มีความ ร่วมคิดร่วมทำกับเรา เขาจะมีการสนับสนุนที่ เกื้อหนุนกันนะคะ กับ โครงการพลังพลเมือง ซึ่ง หนึ่งเรามองว่าพลังพลเมืองนั้นจะต้องพัฒนาศักยภาพบุคลากรใช่ไหมคะ แล้วก็2เสริมสร้างศักยภาพของแกนนำเยาวชน 3พัฒนาระบบฐานข้อมูล ไม่ว่าจะเรื่องทักษะการเรียนรู้ที่มีชีวิตการ พัฒนาข้อมูล เหมือนว่าคนที่จะทำหน้าที่ในการทำฐานข้อมูลไม่ใช่แค่ สร้างเว็บขึ้นมา แล้วก็เขียนข้อมูลแบบ ใช้สถิติเข้าไปอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเราจะต้องมีการพัฒนาทักษะที่ว่าเขาจะมีการเขียนที่มีชีวิตมากขึ้นนะคะ คือมี Telling story อย่างนี้ค่ะ เหมือนว่ามีคุณค่าเวลาใครมองอ่านแล้วจะมีความเข้าใจมีชีวิตมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการเชื่อมร้อยเครือข่ายเด็กเยาวชน 5แล้วก็มีการบริหารจัดการนะคะ แล้วก็ ซึ่งทีม เครือข่ายที่มีความ ที่มี ที่จะเข้ามาช่วยหนุนเราก็คือจะมีทีมที่ปรึกษาโครงการ ซึ่งทีมที่ปรึกษาโครงการนะคะเขาจะมาเกื้อหนุนเราในเรื่อง การบริหารจัดการ การเชื่อมร้อยเครือข่ายเด็กและเยาวชนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ในส่วนที่2คือโครงการสะพานชีวิต โครงการสะพานชีวิตนะคะ จะมีการเสริมสร้างศักยภาพแกนนำเยาวชน มีการเชื่อมร้อยเครือข่ายเด็กและเยาวชน ในขณะเดียวกันนะคะ เครือข่ายเด็กและเยาวชนก็มีการ support โครงการสะพานชีวิต เหมือนกันนะคะ แล้วก็โครงการฟื้นฟู เมืองเก่าสงขลานะคะ จะทำหน้าที่สนับสนุน ในเรื่องการเชื่อมร้อยเครือข่ายเด็กและเยาวชน แล้วก็ การเสริมสร้างศักยภาพแกนนำเยาวชนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในขณะเดียวกัน โครงการพลังพลเมืองก็จะมีการ support โครงการฟื้นฟู เมืองเก่าสงขลาในเรื่องการเสริมสร้างศักยภาพแกนนำเยาวชนเหมือนกันค่ะ
นี่เป็นตัวอย่าง
ค่ะ นี่เป็นตัวอย่างการสนับสนุนของ การสนับสนุนในเรื่องโครงสร้างความสัมพันธ์ของกันและกันนะคะ ของเครือข่ายเรากับโครงการพลังพลเมือง ค่ะ จากเราได้พูดทั้งหมดมันก็เข้าสู่การที่ว่าเราจะ วิชาความรู้หรือวินัยที่เราจะต้องมีในการทำให้เกิดพลัง พลเมืองนี่ค่ะทำให้เกิดเยาวชนที่เป็นพลเมือง ซึ่งจากที่เรามององศาสถานการณ์ ของโลกในอนาคตอย่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจการเมืองสังคมศึกษาเทคโนโลยีหรือ สื่อข้อมูลข่าวสารความเชื่อวัฒนธรรมอย่างนี้ที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงว่าอย่างรวดเร็วนะคะ ซึ่งสิ่งที่เรา อยากให้มันเกิดก็คือ เยาวชนมีความเป็นพลเมือง ที่เขาต้อง มีความตื่นรู้ฉลาดรู้แล้วก็รับผิดชอบในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าใช่ไหมคะ ซึ่งเรามองว่า สิ่งที่เรามี จะทำสิ่งที่เรามีที่จะทำให้เขาเกิด ความเป็นพลเมืองในอนาคตนะคะ เรา เรามองว่าเรานี้ มีทักษะชีวิตที่จะไป ทำให้เขาได้คิด ได้กระตุ้นได้คิดให้มีสิ่งเหล่านี้นะคะ ซึ่งเครื่องมือที่เราจะใช้ในที่จะทำให้เขามีทักษะชีวิตวิชาก็คือกระบวนการ ME ก็คือกระบวนการสื่อมวลชนศึกษาที่เราใช้สื่อให้น้องๆได้เกิดการคิดวิเคราะห์ หรือว่า นำกับเครื่องมือเหล่านี้ทำให้น้องๆได้เกิดทักษะชีวิตมาใช้ค่ะ แล้วก็ เรามีกระบวนการเสริมพลัง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการจัดค่ายการจัด วางแผนชีวิตนะคะ ที่ว่าให้เขาเกิด เห็นพลังแล้วก็มีคุณค่าในตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็เครือข่ายสหวิชาชีพที่มีพลังที่เขาจะมาคอยช่วย เหมือนว่าสนับสนุนว่า พัฒนาศักยภาพที่เรามีอยู่อย่างนี้นะคะ แล้วก็เราจะมีระบบการประเมินภายในที่ดีที่ต่อเนื่องแล้วก็นำมาพัฒนางานได้ เช่น การประเมินคนทำงาน 360 องศา การประเมินโดยใช้ AI อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ การบริหารจัดการโดยรายกรณีหรือ CM นะคะ Case Management ค่ะนี่คือสิ่งที่เรามีที่เรามีอยู่ที่เราคิดว่ามันน่าจะทำให้ เกิดเยาวชนที่เป็น จิตที่มีจิตสำนึกเป็นพลเมืองอะค่ะ แล้วก็เรามองว่าสิ่งที่เราจะต้อง เพิ่มขึ้นหรือว่า ทำขึ้นมาอีกนะคะ ก็คือ1กระบวนการสร้างวิสัยทัศน์ที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันเมื่อวานค่ะว่า สิ่งที่เขาทำมาก็คือ สิ่งที่เขาทำมามันมีคุณค่ายังไง ซึ่งตรงนี้เรามองว่าถ้าสมมติว่าน้องคิดจะทำอะไรขึ้นมาสิ่งหนึ่ง ถ้าสมมติว่า มันออกมาจากใจเขาออกมาจากตัวเขา มันมีความยากที่ว่า สถานการณ์เหล่านี้จะทำให้สิ่งที่เขาคิดขึ้นมาจะล้มลง มันจะมีความยาก เพราะว่าเขาทำขึ้นมาจากใจหรือว่าจากความฝันของเขา ถ้า คงยากอะค่ะ คนคนหนึ่งที่จะทิ้งความฝันไปได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ 2กระบวนการเรียนรู้จากเรื่องจริงชีวิตจริงในประเด็นต่างๆในบ้านเกิดนะคะ 3หลักสูตรผู้นำการเปลี่ยนแปลง ภาวะผู้นำแล้วก็ 4การสื่อสารกับ สาธารณะอย่างมีพลังค่ะ
โอเค ครับ กลุ่มโน้น
อ่ะ
อันนี้ก็ฝึกนำเสนอ
กลไกการพัฒนาเยาวชนให้เกิดการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำแล้วก็สร้างกระบวนการเรียนรู้ของเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้มีความสามารถคิดวิเคราะห์รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของสังคม เกิดสำนึกรับผิดชอบกล้าคิดกล้าทำเพื่อส่วนรวม แล้วก็มีความเป็นผู้นำสามารถสื่อสารและสร้างเครือข่ายที่มีบทบาทในเรื่องสิ่งแวดล้อมในสังคมไทย
อันนี้ปรับจากเมื่อวาน
ค่ะ
ปรับจากเมื่อวานแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ดี
ทีนี้มามองถึง กลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มที่เกี่ยวข้องนะคะในการพัฒนา ส่วนแรกก็จะเป็นลักษณะก็คือส่วนกลุ่มเป้าหมายหลักของเราก็คือกลุ่มเยาวชนที่อาจจะเป็นทั้งในโรงเรียนชุมชนแล้วก็มหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็น2ระดับคือระดับของแกนนำแล้วก็สมาชิก ในกลุ่มเนาะ นะคะ แล้วก็อีกส่วนสำคัญที่ใกล้ชิดกับกลุ่มเยาวชนอีกส่วนหนึ่งที่ต้องหมายถึงพี่เลี้ยงในระดับพื้นที่หรือว่าที่ปรึกษาผู้กลุ่มครูอาจารย์ที่เข้ามาทำมีส่วนร่วมกับพวกเขานะคะ ก็ รวม กลุ่มที่3ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่โครงการที่จะเป็นคนร่วมสร้างกระบวนการเรียนรู้ แล้วก็ส่วนของ SCBF ที่จะร่วมคิดกระบวนการเรียนรู้ แล้วก็เรียนรู้ไปการทำงานของเยาวชนและชุมชนร่วมกันค่ะ
SCBF
มูลที่สยามกัมมาจล ค่ะ โดยเฉพาะส่วนของภาคี พัฒนาเยาวชนของมูลที่สยามกัมมาจลนะคะ ในกลุ่มของสงขลาฟอรั่มเองหรือ ICT ก็ตามอาจจะมาช่วยกันเติมเต็ม ให้เกิดการเรียนรู้มากขึ้น
เราชอบ
ทีนี้สำหรับโครงสร้างนะคะ ของเรามองถึงพื้นที่การเรียนรู้เนี่ย จะมีด้วยกัน 4 5 พื้นที่นะคะ ทีนี้ในส่วนของห้องเรียนการเรียนรู้เนี่ย บทบาทหลักก็จะเป็นของเจ้าหน้าที่โครงการที่จะเข้ามาอำนวยให้เกิดการเรียนรู้ร่วมคิด ร่วมทำร่วมกำหนดหลักสูตร แล้วก็ประสานวิทยากรเยาวชนต่างๆ แล้วอีกที่สำคัญคือกระบวนการกระตุ้นให้เกิดการพูดคุยสรุปวิเคราะห์นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ยกระดับ การทำงานของเยาวชน นะคะ ส่วน อีกพื้นที่หนึ่งเป็นเรื่องของการสื่อสารเป็นการเรียนรู้ผ่านการสื่อสารเรื่องของเว็บไซต์ ซึ่ง ตัวบทบาทหลักของเจ้าหน้าที่โครงการก็จะเป็นกลายเป็นตัวกระตุ้นสร้างความเคลื่อนไหวในภายในเว็บไซต์ให้มีการอัปเดตข้อมูลมีการสื่อสารข้อมูลอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เชื่อมโยงโครงการระดับพื้นที่นะคะ สู่สังคมด้วยในระดับพื้นที่ด้วย แล้วก็ ตัวเยาวชนแล้วก็พี่เลี้ยงเองก็เป็นลักษณะของการ สนับสนุนข้อมูลให้ข้อมูลบอกเขาเรียกเผยแพร่ การเรียนรู้ค่ะของ จากที่ตัวเองได้เรียนรู้ให้สู่ภายนอกด้วยค่ะ
คล้ายๆกับเขียนเรื่องเล่าที่มีชีวิต แบบที่ทางฝั่งนู้นทำ ใส่เข้าไปในเว็บไซต์เพื่อสื่อสารให้คนอื่นได้เรียนรู้
อันนี้จะ ส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือพื้นที่ทำกิจกรรมหรือพื้นที่ชุมชน ซึ่งตรงนี้ แกนหลักน่าจะเป็นส่วนของเยาวชน พี่เลี้ยงแล้วก็ตัวชุมชนที่จะมา สร้างกระบวนการให้เกิดการเรียนรู้ กันภายในอะค่ะจริงๆแล้วก็ส่วนทางโครงการอาจจะเป็นตัว เสริมแล้วก็เรียนรู้ไปกับพื้นที่ด้วยอะค่ะ อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของเวทีเครือข่าย ซึ่งจะเกิดกระบวนการเรียนรู้ทั้ง ในห้องเรียนที่จะเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะหรือว่าเป็นการ เรียนรู้ผ่านกระบวนการ ของการจัดกิจกรรมของเวทีเครือข่าย เองก็ได้ค่ะ ซึ่งส่วนนี้ ตัวของ เจ้าหน้าที่โครงการจะเป็นตัวกระตุ้นให้เยาวชนแล้วก็พี่เลี้ยงเห็นการทำงานร่วมกันแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการยกระดับของการทำงานร่วมกันด้วยอะค่ะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือเพื่อน เป็นพื้นที่เรียนรู้ร่วมกันระหว่างเพื่อนโครงการอื่นหรือต่างพื้นที่ซึ่งอันนี้เป็นลักษณะการเข้าลงไปในระดับพื้นที่อะค่ะลงไปพื้นที่อื่นที่จะเข้าไปเรียนรู้ของกระบวนการในพื้นที่จริงอะค่ะของเพื่อน ซึ่งตรงนี้ อาจจะเป็นบทบาทของเจ้าหน้าที่โครงการที่จะ ช่วยเชื่อมโยงแล้วก็ชี้ให้เห็นถึง กลุ่มหรือว่ากลุ่มที่เด่นๆมีกระบวนการอะไรต่างๆการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ส่วนอีกส่วนหนึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติกลุ่มเด็กอาจจะเห็น ขบวนการการทำงานที่อาจจะอยากไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเองไปกันเองโดยธรรมชาตินะคะ
ได้ถามนิดว่าพื้นที่ ที่ว่าเนี่ยมี ไว้ในใจมั้งไหมครับเช่น จังหวัดไหน อำเภอไหนยังไงเป็นพื้นอย่างของสงขลาเนี่ยเขาชัดเจนเขามีพื้นที่ชัดใช่ไหมของเรามีไหมพื้นที่
ค่ะ เอ่อ
ที่ต้องลงไป action ที่ไหนในสนามจริงเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มีไหม
คือตอนมันมองถ้าถึงถามว่าถ้ามองถึงอันเนี้ยคือมองถึงว่าหลังจากที่ ของเราเป็นลักษณะของที่เปิดให้
ให้เยาวชนส่งโครงการเข้ามา
เยาวชนแต่ละกลุ่มอะค่ะทั่วกระจายเข้ามาซึ่ง
อืม
ที่อยู่ทั่วประเทศ
ส่วนหนึ่งอาจจะ ช่วยมองจากวิเคราะห์กลุ่มที่เข้ามา เขาเรียกเข้ามาร่วมโครงการนะคะหนึ่งเป็นเบสหนึ่งเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอาจจะมองจากกลุ่มเดิมที่เราเคยทำงานด้วยแล้วเขามีอย่างเหมือนแม่ทาหรืออะไรที่มีระบบการจัดการที่มัน
อืม
ให้น้องเข้าไปเรียนรู้ได้ตรงนั้นอาจจะเป็นหนึ่งจุด ที่เราอาจจะชี้ให้น้องได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะท้ายสุดเนี่ยการมีพื้นที่จริงให้มันเห็นนี่มันเป็น
ค่ะ
รูปธรรมอะนะ อาจจะต้องคิดเพราะว่านึกออกว่าทางชุมชนไทยมันจะมาจากหลายๆที่หลายๆจังหวัดหลายๆอย่างแต่ว่าพื้นที่ที่ต้อง
เพราะว่า
ลงไปฝึกงานจริงเนี่ยมันต้องมีที่ไหนสักแห่งนะให้เขาเห็นเป็นตัวอย่างในพื้นที่เรียนรู้เพื่อ จะไป develop ของตัวเองขึ้นมาใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้จะมีความ ซับซ้อนกว่าทางนี้ นะ ทางสงขลาฟอรัม
เดี๋ยวหนูขอเพิ่มอีกนิดนึงพอดีว่าห้องเรียนอาจจะขยายนิดนึงว่าอาจจะไม่ใช่แค่การเรียนรู้ภายในห้องแต่อาจจะเหมือนที่อาจารย์บอกว่าคือลงพื้นที่จริงพื้นที่ไหนสักแห่งเช่นเรื่องการทำงานกับชุมชนหรือ
ถ้าให้ดีต้องไปสแกนแล้วล่ะตั้งแต่บัดนี้แล้วนะว่าที่ไหนเป็นยังไงมั่งที่
ค่ะ
มันก่อนไปเนี่ยมันมีประเด็นที่การเรียนรู้เนี่ยจะเห็นว่ามันมีทั้งในห้องเวิร์กช็อปในห้องนะแล้วเรียนรู้ในชุมชนเลย
อืม
แล้วก็เรียนรู้ในพื้นที่ที่ ไม่มีจริงแต่เป็นพื้นที่ ออนไลน์ นะนี่ไอ้พื้นที่ออนไลน์เนี่ยไอ้การเรียนรู้เนี่ย เขาจะเรียนรู้จากเคสที่โครงการต่างๆเนี่ยอัปเดตขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางทีมเนี่ยเขาถึงได้บอกว่าบทบาทของเขาเนี่ย คือกระตุ้นให้น้องๆที่ทำโครงการเนี่ย อัปเดตขึ้นมาเพื่อให้เกิดเคสในการเรียนรู้ร่วมกัน ถ้าเขาไม่ทำแบบนั้น เขาทำหน้าที่อัปเดตเองตัวเขาทำหน้าที่อัปเดตเองมันก็ไม่เกิดการเรียนรู้มันก็ไปเอาคว้าในมุมของตัวเองมา แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือทีมเนี้ยเขาบอกว่าเขาทำหน้าที่เป็น ตัวป่วนตัวกระตุ้นให้น้องๆ20โครงการเนี่ยเป็นคนอัพข้อมูลขึ้นมาเอง แล้วก็สร้างกระบวนการเรียนรู้ไปดูโครงการเพื่อนดูโครงการเราแล้วก็ให้คุณค่ากันอะไรกันเนี่ยนะ ในเว็บไซต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่เป็นตัว แค่เป็นตัว catalyst ให้เกิดการเรียนรู้นะคะตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ทีมนี้เขาแชร์ให้เห็นภาพว่าบทบาทของคนที่สร้างการเรียนรู้ออนไลน์เนี่ยเขาทำยังไงนะ มันเขาจะเห็นภาพเลยว่าเขาจะมีว่าในโครงสร้างนี้เนี่ยใครที่รับผิดชอบการเรียนรู้ ในพื้นที่ไหนแล้วมีบทบาททำอะไรตรงนี้ก็น่าเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ต่อ
อันเนี้ยก็ เป็นสงขลาฟอรัมก็มีไอ้
ไอเว็บไซต์เนี่ย
พื้นที่ออนไลน์เนี่ยด้วยอย่างที่ว่านะพี่ว่ามันอันนี้ก็ดีด้วยถึงแม้ว่าจะแค่สงขลาก็ตามนะ โอเค
เพราะโจทย์เดียวกันก็คือเด็กต้องทำโครงการ อ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเรียนรู้กันว่าไอ้พื้นที่ ออนไลน์เว็บไซต์ที่ว่านี้มันเอื้อให้มันเกิดการเรียนรู้ในลักษณะนี้เนี่ยได้อย่างไร
ค่ะ ทีนี้พอมาถึงส่วนของ พื้นที่ทีนี้หมายถึงว่า เรามาดูว่าสิ่งที่เราอยากให้น้องๆได้มีเนาะอยากให้มีอยากให้เป็นนะคะสู่ นำไปสู่ของการ
พัฒนา
รับมือแล้วก็แก้ปัญหากับสถานการณ์ที่อาจเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ในเรื่องว่าเราต้องพูดถึงว่าเด็กมันต้องมีความรู้แล้วก็การเรียนรู้แล้วต้องมีระบบการมองถึงระบบการคิดวิเคราะห์นะคะทั้งสถานการณ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็สังคมด้วย ก็ ส่วนหนึ่งก็คือที่สำคัญก็เป็นเรื่องของ ภาวะผู้นำที่ตัวเด็กก็ต้องมีนะคะ ภายในแล้วก็การทำงานเป็นทีม การบริหารจัดการโครงการนะคะแล้วก็เรื่องของการ อีกอย่างที่สำคัญเรื่องของการสืบค้นข้อมูลเพื่อก่อนที่มาใช้ในกระบวนการคิดวิเคราะห์ด้วยทั้งเรื่องทรัพยากรภูมิปัญญาคนแล้วก็ชุมชนต่างๆนะคะ ในเรื่องของการสื่อสาร ที่ต้องพัฒนานะคะ ผ่านเรื่องของสื่อสารผ่านไอทีผ่านเรื่องเล่าหรือการเขียนนะคะแล้วก็การสรุปบทเรียนการทำงานการเชื่อมเครือข่าย แล้วก็อีกที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าลงระดับพื้นที่เนี่ยเขาต้องทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะโดยเฉพาะชุมชนฉะนั้น การเด็กๆก็ต้องมีเรื่องของการวิเคราะห์ชุมชนการทำงานร่วมกับชุมชน ได้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญ นอกจากนี้เขาก็ต้องรู้กระบวนการระดมทุนทรัพยากรที่มีอยู่ความร่วมมือต่างๆเพื่อให้การขับทำกิจกรรมหรือขับเคลื่อนงานของเขาในหรือการรับมือต่างๆเนี่ยมันประสบความสำเร็จได้อะค่ะ
อืมใช่
แล้วก็อีกที่สำคัญถ้าเหมือนที่บอกนะคะเนี่ยก็อย่างที่อาจารย์การเสริมพลังหรือทำให้เกิดเขาเห็นคุณค่าของสิ่งที่เขาทำอะค่ะ มันก็จะทำให้สิ่งที่ทำเนี่ยเกิดความสำเร็จได้ด้วยแล้วก็เป็นแรงที่จะให้เขาทำงานต่อขยับงานต่อกันได้ค่ะ เพราะทีนี้มาดูว่าเมื่อเราต้องทำให้เด็กเป็นอย่างนี้นะคะมีคุณสมบัติต่างๆเหล่านี้เนี่ยตัวเราเองเนี่ยเรามีอะไรบ้างตอนนี้ก็คือมามองว่าเรามีเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างมีส่วนร่วมกับชุมชนที่เรามีอยู่แล้วก็กระบวนการวิเคราะห์และการทำงานกับชุมชนนะคะก็เรื่องของการระดมทุนกับทรัพยากร ก็เรื่องของระบบการคิดการสืบค้นข้อมูลนะคะนี้เบื้องต้นที่มันมีอยู่แต่ว่าส่วนหนึ่งอาจจะต้องพัฒนาหรือปรับให้เหมาะสมกับกระบวนการของให้การเรียนรู้ของเด็กอะค่ะ เนาะแล้วทีนี้ที่ว่ายังขาดอยู่คิดว่าเรื่องของกระบวนการ ชวนน้องคิดเรื่องการยกระดับการทำงาน เพราะตรงนี้อาจจะ เขาเรียกทักษะแล้วก็ความสามารถของตัวทีมงานเองเนี่ยอาจจะยัง ไม่ ยังมีน้อยอยู่อะค่ะแล้วก็เรื่องของการเสริมพลัง พลังใจค่ะ แล้วก็ เมื่อกี้นึกได้อีกอย่างหนึ่งที่ยังขาดอยู่
สื่อสาร สื่อสาร
เรื่องการสื่อสาร การสื่อสารอย่างสร้างสรรค์นะคะแล้วก็มีพลังที่จะ
สื่อสารในที่นี้คือมนุษย์พูดกับมนุษย์
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมไม่ใช่สื่อสารผ่านออนไลน์อะไรอย่างอื่น
วิธีการค่ะ ก็คือการสื่อสารระหว่างเนี่ยค่ะเหมือนการพูดมนุษย์กับมนุษย์แล้วก็ที่จริงเรื่องของการสื่อสารผ่านออนไลน์
จริงๆแล้วภาษาเดี๋ยวนี้เขาใช้ว่าเรื่องการสนทนาไปเลยมั้ง
มันก็
ถ้าสื่อสารมันจะกินความมันกว้างมากนะ การสนทนา
อันนี้ที่ได้ ขนาดนี้ก่อนค่ะเพราะว่าคิดว่าน่าจะต้องวิเคราะห์เพิ่ม ส่วนอันนี้ไม่เกี่ยว
ทีมพี่เลี้ยงทั้งหมดมีกี่คนเนี่ยของชุมชนไทย
สาม
ที่ต้องไปช่วย
เจ้าหน้าที่โครงการใช่ไหมคะ
3คน
ที่โครงการบริษัท
สามคนค่ะ
3คน แล้วจะรับมือกับพวกน้องๆที่มาทำโครงการจำนวนเท่าไหร่แล้วต้องไปช่วยน้องๆทำกับน้องๆเนี่ย
20
20กลุ่ม
20 กลุ่มกลุ่มละประมาณกี่คน
ถ้าเป็นกลุ่มของ แกนนำ
ที่ถามแบบ
ค่ะมันจะแบ่งสองระดับนะคะคือแกนนำก็คือเหมือนว่าการดูแลน้องใน เป็นสองส่วนนะคะส่วนหนึ่งอาจจะในช่วงของ การเรียนรู้ในห้องเรียนเนี่ย จะเป็นน้องของส่วนแกน
นำมาอบรม
นำประมาณ
เท่าไหร่แกนนำ
3 ถึง 5 คนนะคะ
3 ถึง 5 คนของแต่ละกลุ่ม
ตกร้อยหนึ่ง
จะ
ค่ะตกร้อยหนึ่ง
ใช่ไหม ก็ตกลง
100 คน
เท่าไหร่ 60 ถึง 100 3คนต้องรับมือกับ60
60 ถึง 100
ถึง 100
ทางนี้30ต้องรับมือแกนนำ150
แล้วก็
ของพวกทางนี้เหรอ
แต่ทางนี้มี7ไม่รวมเด็ก
ไม่ของสงขลา พูดถึงว่าคนที่จะต้องเข้ามาร่วมในเพื่อทำโครงการเราประมาณเท่าไหร่คาดว่า อันนี้ทั้ง3ปีหรือว่าปีแรก
ปีแรก
สาม
อันนี้ปีแรกค่ะ
หมายถึงคนทั้งหมด
ปีละ
หรือว่าเฉพาะเด็ก
ที่ หมายยังไงหมายถึงว่าที่พี่ตั้งคำถามคนทำงานเนี่ยมีอยู่เจ็ด
คนทำงานเนี่ยในทีมเนี้ยทีมพี่เลี้ยงเนี่ย
มีอยู่เจ็ด
มีอยู่7แล้วจะทำกับสร้างกับเยาวชนเท่าไหร่
ต้องไปสร้างเยาวชนแกนนำอีก 150
ได้
150
150
ต่อปี
กลุ่ม ต่อปีต่อ
ต่ออะไร
ต่อปี
ปี
โอ้
ครับจากไม่เบาแล้วตอนนี้
โหดมาก
ใช่ไหม
ครับครับ
มันจะ ไหวหรือเปล่า
ไม่ไหวก็ต้องไหว
ไม่ใช่ไหวก็ต้องไหวครับการคุณภาพไงมันไม่ได้อยู่ที่ปริมาณ เราต้องการปริมาณหรือคุณภาพให้แน่นะอันนี้ก็นี่โอเคนะครับกลับเข้ามาตรงนี้ก็แล้วกันนะ
ปี 30 ถึง 5
ผมว่าจะมีน้อยคนที่จะมาเป็นเจ้าหน้าที่โครงการต่อ ใช่ป่ะ ที่มาทำงานเป็นหน้าที่เจ้าหน้าที่โครงการมีไม่กี่คน 2-3 คนอย่างมากที่เหลือก็ไปประกอบอาชีพไปเติบโต
หมายถึงว่าเยาวชนแกนนำนั่นเหรอคะ
นะ ใช่
รู้สึกเป้าหมายเราไม่ได้ว่าเพื่อให้มาทำงานด้วยนะ
นั่นแหละสิ
เพื่อให้เป็นพลเมืองในสาขาที่เขาควรจะเป็น
นั่นสิเพื่อนพลเมืองทีนี้การรักษาความสัมพันธ์กับพลเมืองที่เขาต้อง
อ่า
dynamic ต่อไปเนี่ยมันเป็นยังไงต่อนะไอ้นี่พยายามจินตนาการตาม
ใช่ใช่
มันไม่ใช่เสร็จแล้วเสร็จเลยปั้นออกมาเป็นก้อนๆเป็น
อืม
แต่คนแล้วก็มันหยุดอยู่กับที่ไม่ใช่มันไปของมันเองวิถีชีวิตของความเป็นเขาแล้วเขาก็เติบโตเขาถ้าสมมติเราโชคดีเขาก็ยังเรียนต่อจากมัธยมเหมือนอย่างจอยเนี่ยมัธยมจากประถมมัธยมจนมหาวิทยาลัยก็ยังอยู่ที่วนเวียนแถวสงขลาใช่ไหมก็ยังเห็นหน้าเห็นตากันเป็น10 ปี แต่บางคนก็ไม่แน่บางคนบางเด็กปีหนึ่งที่มาเข้าเสร็จแล้วก็ไปเรียนปริญญาโทต่อถ้าเขาอยู่อาจจะย้ายมหาวิทยาลัยย้ายอะไรเราก็ไม่รู้ไงทีนี้ต้องคิดถึง
แต่เรา
dynamic ของ จินตนาการยิ่งทางนี้ยิ่งซับซ้อนหนักครับอีก เพราะเขาไม่ได้อยู่เมืองเขาไปตามที่ต่างๆใช่ไหมอันนี้พยายามคิดตาม ยังไงก็ตามเนี่ย มันจะมีอะไรมั่งที่น่าสนใจเอาละสมมุตินะครับ
พี่ชัยวัฒน์ก็ขอนิดนึงเหมือนที่พี่คิดไว้นั่นแหละแต่ว่าเด็กมันจะ dynamic หรือมันจะไปตามเส้นทางไงแต่ว่าถ้าสมมติหลักสูตรนี้ออกให้แบบติดตัวติดใจเขาไปอ่ะ
ก็ใช่ต้องเป็นอย่างนั้นแหละแน่นอน
เพราะว่าไม่ได้หวังว่าเขาต้องมาทำงาน
ในการติดตัวติด ด้านหนึ่งติดตัวติดใจด้านที่สองระหว่างที่เขาทำเขามาอยู่กับเราเนี่ยเขาก็มี action ที่สนุกซึ่งเป็นผลงาน
ใช่
เป็นผลที่จับได้ต้องได้และภูมิใจเป็น experiential learning หรือจะเรียก problem based learning ก็ได้มันเป็นตัวเดียวกันเพราะมันแก้ปัญหามันอยากทำหรือมันจะเรียนรู้เพื่อตามความฝันของเด็กบางอย่างให้เป็นจริงอย่างเงี้ยอย่างเช่น
มันเป็นการสร้างประสบการณ์ชีวิตช่วงหนึ่ง
ใช่แต่ช่วงนี้ซึ่งมันจะเติบโตแล้วก็มีผลสะเทือนกับเมืองด้วยนะชนชมที่ตัวเองอยู่ด้วยนะอย่างเช่นที่เราเคยพูดสมัยก่อนไงถ้าเด็กเขาสนใจเรื่องทางจักรยานเนี่ยสมมุติหรือพื้นที่ที่ผลักดันเมื่อไรเทศบาลมันจะทำ TCDC ให้มันอยู่ในสงขลามั่งอย่างเงี้ย อันนี้คือโปรเจกต์ของเด็กบางทีนี้เด็กเขาต้องเลือกเองเขาอยากจะสร้างโปรเจกต์อะไรร่วมกันที่มันเป็นผลงานร่วมระหว่างที่ทำงานอยู่กับเรา3 ปี